พระพุทธเจ้าตรัสว่า บุคคลบางจำพวก เมื่อถูกภัยคุกคาม ก็ถือเอาป่าไม้บ้าง ภูเขาบ้าง เป็นที่พึ่ง นั่นมิใช่ที่พึ่งอันประเสริฐ มิใช่ที่พึ่งที่จะทำให้พ้นทุกข์อย่างแท้จริง แต่บุคคลเหล่าใดถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง บุคคลเหล่านั้นย่อมพ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ เพราะเหตุใดหรือ เพราะว่าเมื่อบุคคลถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งแล้ว ย่อมรู้แจ้งถึงอริยสัจสี่ อริยสัจสี่เป็นหนทางแห่งการพ้นทุกข์อย่างแท้จริง เพราะฉะนั้นบุคคลผู้ที่ปรารถนาที่จะพ้นจากความทุกข์อย่างแท้จริง พึงเข้าหาอริยสัจสี่ ซึ่งเป็น หลักธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงรับรองไว้ว่าจะสามารถทำให้พ้นทุกข์ได้อย่างแท้จริง